สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคนเลยเนาะจ้าเนาะ สบายดีกันบ่จ้าพี่น้อง มื้อนี้กะ Aunna กะสิมาอัปเดตหนูนะคะ อาจจะเบิ่งไก่ก่อน เห็นบ่ เบิ่งหนูเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหนูที่เลี้ยงไว้ ที่ซื้อจาก อุ๊ย บ่ได้ซื้อ <laughs> ลืมเนาะค่ะ เอามาจากโกสัมพีเนาะค่ะ อยู่กำแพงเพชรเนาะค่ะเนาะ ลูกหนูประมาณ 3 เดือน พ่อแม่พันธุ์เอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์เนาะค่ะ ประมาณ 3 เดือน ที่นี่มันท้อง มันท้องเนาะค่ะ ก็เลยมาเบิ่งว่ามันไปฮอดไสแล้ว แต่ว่ามื้อเช้ามาเบิ่ง เปิดเบิ่งเนาะค่ะ อู้ เขาออกลูกเนาะค่ะ ดีใจอย่างหลายเลย เลยสิมาให้พี่น้องเบิ่งว่า ออกอีหลีบ่ แต่ว่าเอามาสามตัว มันตายตัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ตัวนั้นมันน้อยแคะแก่น ก็เลยบ่ใหญ่ ก็เลยเหลืออยู่สองตัวเนาะค่ะ สองตัวนี้ก็เลยว่า โอ้ พยายามรักษาไว้ให้มัน เลี้ยงให้มันอันนี้นะคะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องนี่ นี่ค่ะ คุณน่ะ สี่ตัวเนาะค่ะ ก็ดีใจหลายหลาย ที่แบบเลี้ยงครั้งแรกแล้วเขาออกลูกเนาะค่ะ แบบดีใจแฮงเนาะค่ะเนาะ บ่เคยเลี้ยงหนูออกลูกแบบนี้ หนูก็ฟรีเด้อค่ะ เพิ่นให้มาฟรี ตากับยายอยู่โกสัมพีเนาะค่ะ รู้สึกว่าสิมีมด แล้วต้องหายาฉีดมดเนาะค่ะ หายา หาช็อกเนาะค่ะ เอายาฉีดบ่ได้ดอกค่ะ ต้องใช้ช็อกอย่างเดียว โอ้ อันนี้ก็เบิ่งเถอะ เขาสิเอาอาหาร เอาเฟืองไปถมอาหารไว้ ถมน้ำ ลูกหนูตาฮักตาฮักเนาะค่ะเนาะ กะการเลี้ยงหนู หนูตอนนี้ก็ได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วจ้ะ การเลี้ยงก็เลี้ยงบ่ยากเด้จ้ะ เอาหัวอาหาร หัวอาหารข้าวโพด หัวอาหารไก่เฮานี่แหละจ้ะ หัวอาหารหมู แล้วก็เอาน้ำมาให้เขากิน เขามักเขี่ยเฟืองไปถมน้ำนะจ๊ะ มันจะมีเม็ดข้าวโพดเนาะจ้ะ อาหารไก่ คุณแม่เขาเนาะค่ะเนาะ แม่หนู แม่หนูมาหาหนูหน่อย แม่หนูมาหาหนูหน่อย หนูหิวนม มันสิเป็นตาเลี้ยงลูกใหญ่อยู่ดอกเนาะค่ะ ตัวอ้วนอ้วน อุ้ย แดงใจเคิง แดงจึ่งขึ่ง นะ นะ แม่หนู อันนั้นพ่อนะคะ พ่อ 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 อย่าทำร้ายหนูนะ เลี้ยงลูกดีๆ นะลูก แม่จ๋าเลี้ยงหนูดีๆ หน่อยเด้อ หนูว่าเนาะจ้ะ อันนี้ก็ออกวันนี้วันที่ 20 มิถุนา แม่นบ่ 20 หรือ 21 วันนี้วันที่เท่าใด 21 แม่นบ่จ๊ะ วันนี้วันที่ 21 มิถุนาใช่ไหมคะ วันที่หนูคลอดลูกนะคะ แม่เขานะคะ กะบ่รบกวนเขาหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาสินี่ลูก ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตคลิปใหม่ๆ ให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ ว่าฝีมือเลี้ยงหนูเป็นจั่งใด ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ